ตลาดร่วงยับราบเป็นหน้ากองนะครับทองคำคริปโตตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยร่วงเละเทะหมดเลยหลังจากตัวเลขเงินเฟ้อที่สูงเกินกว่าคาดนะครับอาจจะเร่งให้เฟดเนี่ยต้องขึ้นดอกเบี้ยสูงด้วยนะฮะนักกูรูหลายคนเริ่มมองว่าโหถ้าสูงกว่านี้เนี่ยอาจจะราบพนาศูนย์จริงๆก็ได้นะระวังให้ดีเฟดอาจจะคิดผิดหรือเปล่าเดี๋ยวคิดได้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยถึงเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะฮะหรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกผ่านการเป็น Membership ก็กดจอยข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยนะเรื่องของตลาดหุ้นเนี่ยนะครับที่ร่วงรุนแรงมหาศาลมากนะครับซึ่งดาวโจนส์เนี่ยนะครับภายในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยร่วงไปกว่า 10% เลยครับก็เรียกว่ายับทุกตลาดเลยนะครับทองคำเองก็ไม่รอดคริปโตเองก็เละฮะซึ่งสาเหตุหลักเนี่ยก็มาจากตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ CPI เนี่ยที่ประกาศออกมาสูงกว่าคาดที่ 8.3% ครับและมากกว่าเดือนตุลาเนี่ยนะครับ 0.1% ครับและหากเทียบเดือนต่อเดือนนะครับเดือนล่าสุดเนี่ยก็มากกว่าเดือนตุลา 0.1% ครับถึงแม้ว่าตัวเลข CPI หรือเงินเฟ้อเนี่ยนะครับจะดูมีทิศทางที่ค่อยๆลดน้อยถอยลงไปค่อยจะดีขึ้นก็ตามนะฮะเพราะว่าเคยสูงสุดที่ 9.1% ครับแล้วก็ลดลงมาเหลือ 8.5 นะครับและล่าสุดเนี่ย 8.3 ครับแต่ถ้าพูดจริงๆเนี่ยนะครับก็ยังถือว่าสูงมากอยู่ดีครับเพราะว่าดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยเพียงแค่ 2% กว่าๆเท่านั้นเองครับพอเป็นแบบนี้นี่นะครับก็จะยิ่งกดดันทำให้ทางธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยนะฮะต้องเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกซึ่งหลายคนเนี่ยก็คาดการณ์ว่าน่าจะประมาณ 0.75 ละมั้งแต่ก็เริ่มมีบางเสียงที่มองว่าอาจจะขึ้นไปถึง 1% เลยก็ได้นะครับเพราะท่าทีของคุณโจมพาวเวลก่อนหน้านี้ก็มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งในการที่จะเบรกความรุนแรงของเงินเฟ้อนะครับถึงแม้ต้องแลกด้วยความเจ็บปวดด้านเศรษฐกิจเจ็บปวดด้านของผู้คนก็ตามหลายคนเริ่มจับสังเกตได้นะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้พูดคำว่าsoft landing อะไรแล้วนะซึ่งเป็นทิศทางที่แบบถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยคุณโจมเคยบอกว่าเดี๋ยวก็ชั่วคราวหนาเงินเฟ้อเดี๋ยวก็หายไปไม่ต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยนะครับต่อมาก็เปลี่ยนเป็นเงินเฟ้อเนี่ยเริ่มจะแรงน่าจะถาวรกว่าที่คิดแต่ก็ยังคงมีภาพที่แบบ soft landing เห็นไกลๆอยู่นะฮะและมาวันนี้ครับ soft landing เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นแล้วครับคือด้วยปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยทำให้นักวิเคราะห์นักลงทุนหลายคนเริ่มมองอัตราดอกเบี้ยข้างหน้านี้แล้วนะครับจบปีนี้อาจจะไปถึง 4% ถึง 4.5 ก็ได้ครับอย่าลืมนะครับว่าปัจจุบันในเพียงแค่ 2% กว่าๆเท่านั้นเองมันต้องมากกว่านี้ไปถึงเท่าตัวเลยนะครับและนี่อาจจะเป็นการขึ้นดอกเบี้ยที่รุนแรงที่สุดในรอบ 40 ปีฮะตัวเลขเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆนะครับทำให้บรรดาของนักลงทุนชื่อดังเช่นคุณเคที่วูดเนี่ยจาก ARK Investment นะฮะออกมาหนาวๆร้อนๆเลยบอกเลยว่าเฮ้ยเฟดคุณกำลังทำเรื่องผิดพลาดนะขึ้นดอกแรงเกินไปแล้วนะครับมันยิ่งทำให้สภาวะเศรษฐกิจเนี่ยยิ่งย่ำแย่เข้าไปใหญ่ครับก็ต้องยอมรับนะว่าคุณเคที่วูดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยสูงสุดของการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้นะครับเพราะตลาดหุ้นที่ร่วงรุนแรงเนี่ยก็คือหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีหุ้นกลุ่ม growth นั่นแหละครับหากดูเรื่องของกองทุนที่เขาดูแลอยู่นี่นะครับก็เรียกว่าร่วงจากจุดสูงสุดที่ 150 นะปัจจุบันเนี่ยเหลือเพียงแค่ 43 เท่านั้นครับหรือหายไปเกือบ 70% เลยนะครับคนถืออาร์ก็ได้ร้องจ้ากับคราวนี้แหละฮะโดยเขาเตือนเนี่ยว่าเฟดกำลังทำสิ่งที่ผิดพลาดนะครับการขึ้นดอกเบี้ยเร็วแบบนี้เนี่ยกดดันตลาดหุ้นอย่างหนักหน่วงนะและมีผลกระทบด้านลบนะครับในฝั่งของเศรษฐกิจให้เกิดการถดถอยอีกด้วยนะฮะและพูดถึงกองทุนที่เขาถืออยู่เนี่ยที่เป็นแนว หุ้นเทคโนโลยีนี่นะครับเขาบอกว่าจะเติบโตกว่านี้อย่างรุนแรงมาก การที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยรุนแรงนี่เป็นการก่อกวนเทคโนโลยีนะครับทำให้นวัตกรรมเนี่ยไม่ค่อยกระเตื้องคืบหน้าครับหรือพูดอีกนัยหนึ่งคือมันคือความถ่วงของนวัตกรรมนั่นเองครับและไม่ใช่แค่คุณเคที่วูดนะครับในฝั่งของนักลงทุนชื่อดังอีกท่านหนึ่งคือคุณการันช์ที่มีฉายาว่าเป็น Bond King นะครับหรือว่าเทพเจ้าแห่งพันธบัตรครับเขาออกมาเตือนด้วยนะครับว่าให้การขึ้นดอกเบี้ยครั้งหน้าเนี่ยขอแค่ 0.25% ก็พอแล้วอย่าขึ้นไปถึง 0.75 อย่าขึ้นไปถึง 1% เลยไม่งั้นเนี่ยนะครับเศรษฐกิจจะรับผลกระทบที่รุนแรงไปเกินความจำเป็นครับหรือว่าเขาได้เห็นความเสี่ยงอะไรหรือเปล่านะครับว่าถ้าดอกเบี้ยขึ้นไปมากกว่านี้เนี่ยอาจจะพังพินาศก็ได้นะครับแต่ก็เข้าใจว่ามันเป็นจุดที่กักวัดใจกันนะครับเพราะว่าถ้าขึ้นน้อยเนี่ยเงินเฟ้อไม่ลงนะครับและขึ้นเยอะไปเนี่ยเศรษฐกิจก็พังพินาศด้วยฮะและอีกทางนึงตอนนี้เนี่ยปัจจัยที่น่าจับตามองก็คือเรื่องของตลาด mortgage นะครับตลาดบ้านนั่นเองครับล่าสุดนี่นะครับอัตราดอกเบี้ยของตลาดบ้านเนี่ยสูงถึง 6% นะครับก็เรียกว่าแตะจุดสูงสุดที่ปี 2008 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอย่างที่หลายคนทราบกันนะครับว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันกระทบต่อหลายภาคส่วนนะครับเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลเรื่องของหุ้นกู้เอง corporate bond เองบริษัทมหาชนเนี่ยที่จะมาขอเงินทุนจากประชาชนเนี่ยนะครับก็ต้องมีภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับรวมถึงดอกเบี้ยบ้านด้วยครับปัจจุบันนี้ครับตลาดบ้านในอเมริกาเนี่ยร่วงอย่างหนักราคาตกอย่างรุนแรงและแถมดอกเบี้ยมาขึ้นอะไรแบบนี้อีกนะครับก็ทำให้หลายคนก็กลัวว่าจะเกิดวิกฤตแบบที่เกิดขึ้นในซับไพรม์ปี 2008 หรือเปล่าครับหากมองจริงๆเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างรอบด้านนะครับทั้งเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยนะเรื่องของตลาดบ้านที่แบบราคาสูงมากๆในช่วงอัดฉีดโควิดอีกแล้วตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นไปถึง 6% แล้วนะครับแต่ถ้าจะต่อไปมากกว่านี้เนี่ยดอกเบี้ยบ้านไม่ล่อไป8ไป9ไป10เลยแหละฮะและถึงจุดนั้นจริงๆเนี่ยตลาดบ้านจะไหวไหมครับถ้ามันแตกคืนมาล่ะตลาดทาง Wall Street เองก็ไม่รอดเช่นเดียวกันครับเพราะว่าถ้าคนโดนยึดบ้านเนี่ยครับกำลังการบริโภคเขาก็จะลดลงเอาเงินจากหุ้นเนี่ยมาโปะมันก็เป็นการดึงสภาพคล่องจากทั่วโลกอีกรอบหนึ่งครับก็ต้องจับตาดูทรัพย์สินเสี่ยงกันต่อไปนะครับว่าจะอยู่รอดไหมนะอย่างเช่นทองคำเนี่ยครับก็ร่วงเกือบหลุด 1,700 นะครับถ้าเทียบเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยก็เรียกว่าร่วงยับเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าดูในเทอมของเงินบาทไทยเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ 29,500 นะฮะก็เรียกว่าไม่ขยับอะไรมากแทบจะอยู่จุดเดิมเลยครับเพราะว่าเงินบาทไทยเราอ่อนแรงด้วยนะฮะแต่ทั้งนี้ก็ลองมาจับตากันให้ดีนะเพราะตลาดหมีครั้งนี้จะรุนแรงไปมากแค่ไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเงินเฟ้อสูงจริงๆนะครับสูงกว่าการเติบโตของ GDP อีกนะครับหรือพูดอีกในนึงหมายความว่าอัตราการเติบโตของ GDP แท้จริงเนี่ยติดลบไปเยอะฮะนักวิเคราะห์เนี่ยก็ต่างมองว่าเราเนี่ยนะครับอยู่ในตลาดหมีเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคแล้วคุณเขียนว่ายังไงบ้างล่ะก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับมีวิธีการตั้งรับอะไรยังไงบ้างก็กดมาข้างล่างนี้ได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าใครอยากจะฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็มากดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยเพียงแค่เดือนละ150 บาทนะฮะงั้นอัปเดตข่าวสารจากหมวด research นักลงทุนเพื่อให้คุณไม่พลาดเรื่องของข่าวสารการลงทุนนะครับก็จะครอบคลุมไปถึงคริปโตเคอเรนซีสินค้าโภคภัณฑ์ทองคำน้ำมันแล้วก็หุ้นเทคโนโลยีอีกด้วยนะครับโอเคมาสู่คลิปนี้กันดีกว่าคุณจะรับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงนะครับเรื่องของตลาดที่แตกร่วงยับหลังจากการเปิดของ CPI เนี่ยที่เติบโตกว่าที่คาดไว้ครับที่ 8.3% ครับหากดูเนี่ยมันก็ลดลงจากจุดสูงสุดที่ 0.1% มาพักหนึ่งแล้วนะแต่ยังคงสูงมากอยู่ดีที่ 8 กว่าครับรวมกับท่าทีของทางธนาคารกลางเนี่ยที่มีความแข็งกร้าวมากขึ้นนะครับแล้วมองว่าเงินเฟ้อคือภัยคุกคามสำคัญของพวกเขาทำให้คนเริ่มคาดการณ์ว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยที่รุนแรงกว่านี้นะครับอาจจะถึง 1% ก็ว่าได้ครับอีกทั้งเนี่ยถ้ามองถึงปลายปีนี้เนี่ยวิเคราะห์เริ่มเห็นนะว่าอาจจะถึง 4-4.5% ก็ได้และซึ่งมากกว่านี้ถึง 2 เท่าครับก็เรียกว่าปัจจุบันเนี่ยก็อ่วมหนักจะแย่กันอยู่แล้วนะถ้าเพิ่มกว่านี้ถึง 2 เท่าเนี่ยไม่หนักไม่ตายไปเลยแหละฮะพอตลาดเห็นแบบนี้เนี่ยก็เลยถูกเทขายลงมาอย่างรุนแรงนะครับดาวโจนส์เนี่ยก็ร่วงจากจุดสูงสุดเนี่ยประมาณเป็น 10% เลยทองคำหรือบิตคอยน์เองก็ร่วงหนักเช่นเดียวกันนะครับท่ามกลางความหวาดกลัวเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้เนี่ยทางกูรูหลายคนก็เริ่มจะไม่เห็นด้วยอย่างเช่นคุณเคที่วูดนะครับออกมาบอกเลยว่าเฟดเนี่ยคุณกำลังทำผิดพลาดผิดมหันต์อย่างใหญ่หลวงคุณกำลังทำเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยเข้าสู่ถดถอยเข้าสู่วิกฤตอย่างรุนแรงนะครับพร้อมบอกด้วยว่าการขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้เนี่ยมันเป็นการต่อต้านนวัตกรรมนะฮะไม่ให้เทคโนโลยีเกิดได้ครับก็เลยว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยเรื่องของดอกเบี้ยเลยนะฮะเพราะว่าหุ้นอาร์คเนี่ยร่วงกว่า 70% ครับแต่เขาไม่พูดคนเดียวนะมีคนหลายคนที่พูดคล้ายๆกันอย่างเช่นนักลงทุนฉายา Bond King เนี่ยนะครับว่าเราออกมาบอกว่าเฮ้ยขึ้นได้นะแค่ 0.25% พอถ้าขึ้น 0.75 หรือมากกว่านั้นเนี่ยนะครับจะส่งผลกระทบที่เลวร้ายกับเศรษฐกิจมากกว่าที่ควรจะจำเป็นครับหรือพูดอีกนัยหนึ่งเขามองว่าดอกเบี้ยที่ขึ้นแรงกว่านี้เนี่ยนะครับมันอาจจะส่งผลกระทบที่ลบต่อเศรษฐกิจยิ่งมากคนจะเริ่มไปต่อไม่ไหวนะครับโดยเฉพาะตลาดบ้านนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยตัว mortgage rate เนี่ยนะฮะขึ้นไปถึง 6% เลยการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยกระทบต่อหลายภาคส่วนนะครับทั้งเรื่องของรัฐบาลเรื่องของหุ้นกู้เรื่องของ valuation ของหุ้นนะครับและรวมถึงตลาดบ้านด้วยนะครับเพราะตอนอย่างเราใน2ปีที่ผ่านมาตอนเกิดโควิดเนี่ยนะครับตลาดบ้านเนี่ยราคาแพงขึ้นสูงมากเลยหลังจากการเกิดอันอัดฉีด QE เข้ามาในระบบนะครับแต่ล่าสุดวันนี้เนี่ยตลาดบ้านซบเซาอย่างหนักนะครับราคาเนี่ยร่วงยับเลยพร้อมทั้งดอกเบี้ยที่สูงขึ้นอีกด้วยถ้าการคาดการณ์เป็นจริงที่ปลายปีเนี่ยนะครับตัว bond yield เนี่ยถึงประมาณ 4% เนี่ยอสังหาเนี่ยอาจจะมากไปกว่านั้นอาจจะถึง 8-9% ได้เลยนะครับและถ้า 8-9% จริงๆเนี่ยอาจจะรับไม่ไหวสิครับถ้าคนเทขายแรงๆเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนวิกฤตซับไพรม์ในตอนปี 2008 ก็เป็นไปได้ครับความสัมพันธ์ของอสังหากับตลาดหุ้นเนี่ยค่อนข้างสอดคล้องกันนะครับถ้าอสังหาพังหุ้นก็พังด้วยเพราะคนเนี่ยต้องเทขายมาโปะบ้านแล้วก็ไม่จับจ่ายใช้สอยไม่ spending เศรษฐกิจถดถอยมันก็จะมั่วกันมารุมตุ้มไปหมดเลยและทำให้ตัว GDP เนี่ยตกต่ำลงไปด้วยนะครับและล่าสุดเลย GDP เนี่ยก็โตต่ำกว่าตัวเงินเฟ้อไปเยอะนะครับหรือเรียกอีกนัยหนึ่งนะครับว่า GDP แท้จริงเนี่ยติดลบไปเยอะครับและเราเนี่ยอยู่ในตลาดหมีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.